นะครับ <coughs> ในส่วนนี้ก็เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการ simulation ของตัววงจร Amplify เนาะทีนี้จริงๆในตัว example ของตัว LTspice เนี่ยก็มีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวส่วนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้ตัว example ตัวอย่างของการใช้ example นะ ก็ไปที่ example นะ แล้วก็ไป educational หรือว่า application ก็แล้วแต่เรานะครับนะอันนี้ผมจะดูนะครับเราไปดู Amplify ก่อนก็ได้ที่มันใกล้เคียงกับเมื่อกี้ก็คือเป็น audio amp นะก็จะมีความซับซ้อนในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือเขาก็ใช้ตัวทรานซิสเตอร์เนาะ 2N 2 ตัวแล้วก็มีที่ part power amp อยู่ฝั่งนี้นะครับที่ drive นะแล้วก็มีโหลดตัวลำโพงนะครับเป็น 8 โอห์มเนาะเราก็เดี๋ยวเราตัวนี้เขายังไม่ได้ใส่นะแต่ผมลองใส่ตัว V out ก่อนเวลาดูค่ามันจะได้ง่ายๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ modify ค่าของเขาได้นะครับนะนี่จะเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น in เนาะเป็น out นะครับ ตอนนี้เขาตัวสีดำก็คือ enable ไว้นะครับเขาจะบอกว่า gain phase margin comment ตัวนี้นะครับนะถ้าเราต้องการหา gain แล้วก็ phase margin ให้ comment ตัวนี้ตัว simulation tran แล้วก็ uncomment AC นะแล้วก็ rerun แล้วก็ plot VA หารด้วย VB แต่ว่าเราหาตัว tran ก่อนตัวนี้เราก็ดู amplitude มันคือ 0.7 โวลต์ 1K เนาะนะครับเดี๋ยวเราดู simulation ดูก่อนก็ได้ครับโอเคนะแล้วก็ add V out นะครับเห็นไหมรูปไซน์ประมาณ7โวลต์แล้วก็ add V in เข้าไปนะครับก็จะเป็นวงจรที่ in phase เนาะนะครับอัตราขยายก็ถ้าเราดูอัตราขยายเราสามารถทำอัตราขยายได้ก็คือให้ V out หารด้วย V in นะครับก็ประมาณ จากตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้เท่าไหร่ประมาณ 7 ใช่ไหมตัวนี้ก็ประมาณนั้นก็ประมาณ เอ๊ะตัวนี้กี่เท่า สีแดงอ่ะเดี๋ยวเราใส่ tracer ก็ได้ สีแดงทำไมมันเป็นหลายเท่าจัง <coughs> เดี๋ยวผมลบออกกันเดี๋ยวงงนะครับถ้าเราดูเอาคร่าวๆง่ายๆก็คือตัวนี้นะครับประมาณ 7 โวลต์กว่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ประมาณ 0. ดูเมาส์ตัวนี้ก็ได้ครับ 0.67 กับ 7 ก็ประมาณสัก 8-9 เท่านะครับนะทีนี้ถ้าเราอยากดูอันอื่นก็เหมือนเกณฑ์ที่เขาบอกคือเขาบอกว่าให้ uncomment ตัวนี้ไปนะ uncomment ไปนะครับแล้วก็ให้ enable AC Enable AC นะ โอเค แล้วก็ simulation again นะครับ อันนี้ก็เป็น gain มันเนาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น bandwidth ก็จะประมาณสัก เขาใช้เป็น amplify เสียงเนาะ อันนี้ก็จริงๆเรา 20K ก็น่าจะโอเคละนะครับ จาก1 เฮิรตซ์ก็ถือว่าโอเคละนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าต้องการดู gain แล้วก็ phase margin ให้ plot VA หารด้วย VB นะครับ แล้วก็ add VA VA คือตรงไหนอะ VA มีแต่ VB ผมไม่เห็น VA อ๋อ VA คือ V out นะครับ VA หารด้วย VB นะครับ นี่ก็จะเป็นตัว phase margin มันนะครับ ว่าเท่าไหร่นะตัวนี้ เราก็ดูได้จากตัวอย่างได้นะครับ หรือ ตัวอย่างอื่นๆนะครับ ไม่ save แล้วกันนะครับ เราเช่นเราอยากดูตัว oscillator นะ ตัว Copit นะตัวนี้ก็ได้นะครับ วงจร oscillator คือ วงจรที่เห็นไหมครับ มันไม่มีแหล่งจ่ายตัว function gen เนาะมันก็มี DC แล้วก็ทำให้ตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยมันหรือว่าตัว FET นะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ให้มัน unstable แล้วก็จะ oscillate ความถี่ออกมานะอย่างตัวเนี้ยนะครับ ก็ใช้ตัวเบอร์ 2N5482 นะครับ แล้วก็มีตัว L มีอะไรงี้เข้าไปนะครับ เราก็สามารถ ทดสอบดูได้ว่ามัน oscillate ไหมเห็นไหมครับว่า ถ้าเราใช้ transient เห็นไหมช่วงนี้มันยังไม่ oscillate ช่วง stable oscillate คือตัวนี้ ตั้งแต่ประมาณสัก9ไมโคร90 microsec หรือ 80 เนี่ยมันถึงจะ oscillate ถามว่าความถี่เท่าไหร่ เราก็ซูมดูดูดูทีหนึงเห็นไหมครับ มันเป็น oscillate เป็นรูปไซน์เห็นไหมครับ ถามว่าตัวนี้เราจะดูความถี่ยังไงนะวิธีการก็คือเราใช้ตัว cursor นะครับ เข้ามาเข้าไปคร่าวๆนะ เอาอยู่ตรงนี้โทษทีหมายเลข1ตัวนี้เราตรงไหนก็ได้ peak สัก peak หนึ่งแล้วก็ มาเข้าไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับ คาบก็คือตัวนี้ เราก็ดูตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าผลต่างมันก็คือประมาณ1เมกเนาะนะครับ ประมาณ1เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความผลต่างตัวนี้ก็ประมาณสัก 969 nanosec นะความถี่ ที่มันออกมานะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ตัวอย่าง example แล้วจริงๆ มันก็ มีหลาย ๆ ตัวอย่างที่เราสามารถที่จะดูได้แล้วก็ modify ได้นะครับ นะพวกตัวนี้พวก noise ต่างๆ พวกตัว transistor หรือว่าพวก Hartley นะ amplify เอ้ยไม่ใช่ amplify เป็น oscillator นะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ